ผมนี่ตกใจเลยนะฮะ อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 17.3 กิโลเมตรต่อลิตรกับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แถมเป็นเครื่องดีเซลด้วยนะครับ เบาะนี่หมุนได้ 360 องศาเลยนะฮะ รถเพิ่งเข้าวันนี้ผมใช้เครื่องสแกนวัดค่าสี รถคันนี้สีเดิมเกือบทั้งคันนะฮะ มีเก็บสีแค่ฝากระโปรงเป็นบางจุดเท่านั้นเองนะครับ สนับสนุนโดย iRepair ฟื้นฟูภายในรถยนต์ฟิล์มใสกันรอย มาที่นี่ครบจบรถคุณจะกลับมาเหมือนใหม่อีกครั้ง ประกันเครื่องเกียร์รถยนต์ต้อง My Car Service ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้ครับ เป็นผู้บริหารเบนซ์โพนพิสัย และเป็นผู้ตรวจมาตรฐานรถยนต์ทุกคันนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Ssangyong Stavic นะฮะ รถยนต์คันนี้จดทะเบียนปี 2013 นะฮะ ตัวรถ 2012 นะครับ ท่านผู้ชมครับ Stavic ทุกรุ่นในเมืองไทยเนี่ยติดตั้งเครื่องยนต์เดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าหรือว่าจะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ รถคันนี้จะขับเคลื่อน4ล้อนะครับ เป็นผลงานจาก Mercedes-Benz นะฮะ เดิมทีเป็นเครื่องยนต์ OM 647 ดีเซล แต่ด้วยการที่มีขนาดกระบอกสูบและช่วงชักที่ไม่เท่ากันนะฮะ เดิมทีเครื่องเนี่ยจะวางอยู่ใน E-Class M-Class แล้วก็ G-Class นะครับทำให้ปริมาณกระบอกสูบเนี่ยเหลือเพียง 2,696 ซีซีหรือว่า 2,700 เท่านั้นเองนะฮะ ท่านผู้ชมครับ รถคันนี้รุ่นนี้ตอนป้ายแดงเนี่ยออกใหม่ 2 ล้านกว่าบาทนะฮะ จะแพงกว่ารุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหน้าอยู่พอสมควรเลยนะฮะ และคันนี้ก็สามารถปรับได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าแล้วก็ 4 ล้อนะครับ สีก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้รอบข้างแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสีเดิมทั้งคันนะฮะ มีแค่ฝากระโปรงที่เก็บสีเป็นบางจุดเท่านั้นเอง เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะมาเทสเครื่องวัดสีแป้มพร้อมกันเลยนะครับ ยางมิชลินทั้ง 4 เส้นเนี่ยปี 2020 นะฮะ ยาง 5 ปีตามหลักแล้วสมควรเปลี่ยนแล้วนะครับ ประวัติรถคันนี้มือแรกเนี่ยเป็นบริษัทผลิตแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนรถยนต์นะฮะ ปัจจุบันก็โอนมาให้บุคคลธรรมดานะครับ เลขไมล์ที่ใช้งานอยู่ปัจจุบันนี้ 190,000 เศษๆนะคะ ของเหลวต่างๆก็สมควรเปลี่ยนแล้วนะฮะ ถึงอายุการใช้งานพอดีนะครับ รถคันนี้เท่าที่ผมตรวจเช็คดูก็ไม่น่าจะมีอะไรไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ นอกจากเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะ เปลี่ยนยางทั้ง4เส้นก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยรถมันนานแล้วนะฮะ เปลี่ยนยางแท่นเครื่องไปด้วยเลยนะฮะ ก็ไม่เกิน 2-3,000 บาทนะฮะ รถนี้จะสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสวิตช์การปรับการขับขี่นะฮะ แบบ4ล้อแล้วก็ล้อหน้านะครับ เกียร์อัตโนมัติจาก ZF แบบ 5 สปีดนะฮะ พร้อมโหมดบวกลบที่ใช้วิธีแบบขยับซ้ายขวานะครับ ผมลองเปิดเครื่องเสียงดูเครื่องเสียงไม่ติดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเพดานแล้วก็คอนโซลกลางนะครับ อันนี้ต้องให้ร้านประดับยนต์เขาเช็คดูให้นะครับ น่าจะฟิวขาดเท่านั้นเองนะครับ หมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายไปมากกว่านี้แล้วนะฮะ เท่าที่ผมตรวจเช็คดูนะครับ เจ้าของรถได้ซื้อประกันไว้จนถึงปี 69 เลยนะครับ ปีหน้าเลยนะฮะ รถคันนี้ตั้งราคาที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้รถสมรรถนะที่สูงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับ รถคันนี้เป็นรถมือ2นะฮะ ไม่ใช่ป้ายแดง อะไหล่แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยย่อมสึกไปตามการใช้งานนะครับ ผมตรวจเจออะไรไม่ดีเนี่ยหรือว่าบกพร่องผมก็จะรายงานในคลิปนี้เลยนะครับ มาเช็คค่าสีแป้มพร้อมกันเลยนะฮะ อันนี้แก้มซ้ายนะครับ 31 เท่านั้นเองนะครับ มาประตูหน้านะฮะ อันนี้ก็ 31 นะฮะ อันนี้ฝั่งคนขับนะครับ ประตูหลังนะครับ 23 นะครับ อันนี้เดิมนะฮะ แก้มหลังนะครับ 37 นะครับ ไม่เกิน 150 นี้เดิมแน่นอนนะครับ 36 นะฮะ ค่าโรงงานจะไม่เกิน 150 นะครับ 86 นะครับ ประตูหลังนะฮะ 114 อันนี้ยังเดิมอยู่นะครับ 31 นะครับ อันนี้ประตูฝั่งคนนั่งนะฮะ อันนี้แก้มขวานะครับ 135 นี้ก็ยังเดิมอยู่นะฮะ ทีนี้เป็นฝากระโปรงนี้นะครับ 175 ตัวนี้มีการทำสีมานะครับ ฉลับไปนิดนึงนะครับ อันนี้ 123 ยังเดิมอยู่นะครับ แสดงว่าตรงนี้มีการเก็บสีเป็นบางจุดนะฮะ มาดูฝั่งอันนี้264 นี้มีการโป๊มานะครับ 276 แต่ไม่ได้หนานะฮะ ไม่เกิน 300 นะฮะ ไม่เกินครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ 180 อันนี้ก็คือช่างสีเขาฉลับสีออกมาเกลี่ยๆมาให้นะฮะ แต่ก็ทำเกือบทั้งบานนะฮะ แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีรอยโป๊ที่หนาบ้างบางบ้างนะครับ แก้มนี้น็อตไม่ขยับนะฮะ เดิมๆเลยนะครับ ก็จะมีตรง น็อต ของฝากระโปรงนะฮะที่มีการถอดนะครับ แต่ฝากระโปรงด้านในนี้ยังเดิมอยู่นะฮะ แล้วก็มีการเก็บแค่ ริมๆนี้นะฮะ อันนี้ก็ถอดนะฮะ นี่ยกถอดไปทำทั้งบานเลยนะครับ แต่แก้มฝั่งขวานี่ยังเดิมนะฮะ น็อตยังเดิมอยู่นะครับ เม็ดอาร์คตะเข็บยังเดิมอยู่นะครับ ถ้าคันไหนอุบัติเหตุมาผมรายงานตรงอยู่แล้วนะฮะ ผมไม่เอารถคันเดียวมาทำให้ผมเสียชื่อเสียงแน่นอนนะครับ ใครมีรถยุโรปสภาพดีๆไม่ได้ใช้งานนะฮะ เอามาฝากขายได้นะครับ ผมคิดเพียง 5% จากราคาขายเท่านั้นนะครับ แล้วเจอกับผมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
ตรงตามที่ผมรายงานไหมครับ
ตรงมากๆค่ะพี่ประทับใจตั้งแต่ฟังไลฟ์แล้วแหละว่าแบบเราเป็นคนพูดอะไรที่มันแบบว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ไม่หมกเม็ด
เป็นคนที่ใสไกลไพ่เพื่อใจได้ขับปากไปหลอกไกลจนใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สาวเล่นไม่ช้าไปจับเลยไง เป็นคนที่ใสไกลไพ่เพื่อใจได้ขับปากไปหลอก ไกลถึงใครหลุดใจ รถทุกคันสะอาดเหมือนใหม่ สายลมแรงไม่ช้าไปจับเลยไง อยากขับเป็นต้องมาโพนพิสัย ที่นี่รถบ้านตรงใจใช่เลย ผ่านมือเจ้าของจริงไม่ต้องเคย ขับไปใส่ใครก็ยังมั่นใจ